ครับเป็นเวลา3 นาทีครับเชิญครูเปิ้ลครับ
อรุณสวัสดิ์ประเทศเธอ ยินดีปรีดาที่ได้เจอ อรุณสวัสดิ์พี่น้องชาว BNI Miracle นะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะครูเปิ้ลจะมาพูดถึงเรื่องอรุณสวัสดิ์ค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาตอนเช้าเราต้องพูดคำว่าอรุณสวัสดิ์อรุณนะคะ มาจากคำว่า ปึ้ง แสงเงินแสงทอง แสงอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แสงเงินแสงทองเนี่ยพวกเราชอบกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราเป็นนักธุรกิจนะคะ ส่วนสวัสดิ์นะคะก็คือความดีความงาม happiness นะคะฝรั่งก็เลยพูดคำว่า good morning นะคะ สิ่งที่ครูเปิ้ลสนใจนะคะคือคำว่าอรุณค่ะทำไมเราใช้คำว่าอรุณ อรุณเนี่ยมีความหมายถึงความหวังแล้วก็ความสดใสนะคะ ความหวังอยู่ในเรื่องหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในหนังนะคะ ภาพยนตร์นะคะ ก็จะมีการใช้ความหวังความสดใสอย่างเช่น Little Miss Sunshine นะคะ ที่ไปประกวด นางงามอเมริกาตัวน้อยๆนะคะ หรือในยุคโซชอนนะคะ ที่มืดมิดมากๆเลยนะคะ หนังเกาหลีนะคะ ก็ใช้คำว่า Mr. Sunshine และอีกหนึ่งอรุณหนึ่งตะวันหนึ่ง Sunshine นะคะ ที่เราคุ้นเคยนะคะก็คือ อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินใช่ไหมคะอ่ะอรุณนะคะ อรุณเบิกฟ้าทำให้เราตื่น อรุณสวัสดิ์ทำให้เราตื่นค่ะ ในจิตวิทยาแห่งความสำเร็จค่ะ เราสามารถสร้างอรุณรุ่งให้กับชีวิตของเราได้เสมอ สร้างยังไงใช้ G L O W model ค่ะ ตัว G ตัวแรกค่ะ คือตัว Goal การมีเป้าหมายค่ะ เป้าหมายที่ชัดเจน เฉพาะเจาะจงทำให้เราเกิดความตื่นนะคะ ให้เรารู้ว่าตอนนี้เรายืนอยู่จุดไหน ตัวที่สองค่ะ ตัว R ค่ะ reality ถามตัวเองว่าวันนี้เราอะความเป็นจริงอะเราใกล้ถึงเป้าหมายหรือยัง เราใช้วิธีอะไรมาบ้างแล้ว ตัวที่ 3 ตัว O ค่ะ option ยังมีทางอื่นอีกไหม มีเครื่องมืออะไรอีกที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ตัวสุดท้าย W ค่ะ when เมื่อไหร่กันดีค่ะ เราอยู่ในพื้นที่ของ BNI ค่ะ โชคดีมาก เรามี core value ในเรื่องของการ lifelong learning เราได้ทำ member goal setting ไปแล้ว เพราะฉะนั้นตัว G เราได้ทบทวนไปแล้ว ตัว R เราได้รู้ความเป็นจริงแล้วค่ะว่าที่ผ่านมาเราใช้อะไรมาบ้าง Option ล่ะคะ วันนี้ค่ะ เราจะได้เรียนรู้สิ่งนี้นะคะ Sunshine Concept ค่ะ Sunshine Concept นะคะ ถูกคิดค้นนะคะที่มาเลเซียพัฒนาที่ฮ่องกงนะคะ แล้วก็ใช้ที่ประเทศไทย และวันนี้จะถูกสอนนะคะ ใน chapter ของเรานะคะ ที่ช่วยกันทำเวิร์กช็อปค่ะ ผ่านผู้ที่สอน Sunshine Concept นี้นะคะ ให้กับสมาชิก BNI ทั่วประเทศนั่นคือพี่ปัดนะคะ ทีม Growth ของเรานะคะ แล้วสิ่งนี้จะเป็นเหมือน Live GPS ให้กับเราค่ะ เริ่มเมื่อไหร่กันดีคะตัว W วันนี้ค่ะ 10 โมงถึงเที่ยงนะคะ เรามาโฟกัสเรียนรู้แล้วก็อรุณสวัสดิ์สิ่งนี้ไปด้วยกันนะคะ สุดท้ายค่ะ อย่าลืมนะคะ สร้างอรุณรุ่งให้กับชีวิตตัวเอง ด้วยจิตวิทยาแห่งความสำเร็จตัวโกรและมาเรียนรู้ไปด้วยกัน ขอแต่เรา มีฝันยิ่งใหญ่ อีกไม่นานอรุณสวัสดิ์ยามเช้า ขอให้ทุกธุรกิจอรุณสวัสดิ์สวัสดีค่ะ